สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาอยู่หน้าห้างพันทิพย์นะฮะ ในอนาคตหน้าพันทิพย์ก็จะมีสกายวอล์กนะครับเชื่อมเข้าห้างพันทิพย์เลย นี่เขากำลังก่อสร้างอยู่นะ เป็นสกายวอล์กที่อยู่ใต้สะพานข้ามแยกบางกะปินั่นเอง นี่ครับ เราก็จะเห็นเสาสกายวอล์กฮะเป็นแบบนี้เลย นี่ แล้วก็เชื่อมกับตัวสะพานข้ามแยกตรงนี้ครับ ซึ่งถ้าพอสร้างแล้วเสร็จก็น่าจะมาเชื่อมกับสะพานตรงนี้แหละครับ ที่ผมยืนเนี่ย เพื่อเชื่อมเข้าห้างพันทิพย์นั่นห้างพันทิพย์เข้าตรงนั้นเลย นี่คือพันทิพย์นะฮะ ซึ่งเป็นศูนย์รวมอุปกรณ์คอม มีปัญหาคอมอยากซื้ออุปกรณ์คอมมาได้เลยที่พันทิพย์มีร้านมากมาย ซึ่งมีอยู่3ชั้นและก็มีโรงแรมอยู่ข้างๆนะ และก็มีศูนย์อาหารอยู่ข้างบนนะฮะ ซึ่งแต่ละชั้นก็มีของขายหลากหลายนะ ซึ่งชั้น4มีจัดหาอาหารด้วย และมีขายเสื้อผ้า เหมาะสำหรับคนชอบแฟชั่นและไอทีนะ มากันได้ที่พันทิพย์นั่นเอง แล้วก็ต่อยาวไปนู่นเลย และตรงนี้ก็เป็นลานสกายวอล์กจุดสุดท้ายนะฮะก่อนที่จะไปถึงนิด้าตรงแยกบางกะปินั่นเอง ซึ่งอนาคตก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลตัดผ่านนั่นเอง ซึ่งตัวสะพานข้ามแยกก็เปิดแล้วนะ เหลือแต่สกายวอล์กเนี่ยครับที่เขาเร่งก่อสร้างกันอยู่ ซึ่งถ้าเรามายืนบนสะพานลอยนี้เราก็จะเห็นมุมข้างบนนะฮะว่าเขากำลังก่อสร้างกันอยู่นะฮะสกายวอล์กฮะนี่เลย อยู่ตรงแยกหน้าตลาดบางกะปินี่แหละครับ ต่อไปก็จะมีสกายวอล์กไปจนถึงสะพานข้างหน้าครับ ที่ตรงข้ามคลองแสนแสบนะฮะซึ่งจะลงไปท่าเรือนะครับ เนี่ยครับตรงที่ลงคลองแสนแสบก็จะมีตอม่ออยู่นะครับ ซึ่งจะจากแนวเส้นทางรถไฟฟ้าก็จะลงตอม่อตรงนี้เพื่อไปเชื่อมกับท่าเรือนะฮะซึ่งมีอยู่2ท่าเรือนะฮะฝั่งนู้นก็ท่าเรือเดอะมอลล์และก็ท่าเรือบางกะปินั่นเองจากตรงตลาดบางกะปินะครับ ก็จะเป็นสกายวอล์กมาตามแนวสะพานข้ามแยกลาดพร้าวนะฮะแล้วก็เข้าโลตัสและตรงนี้แหละครับที่เป็นตัวเชื่อมสกายวอล์กเข้าโลตัสนะฮะเข้าสะพานข้างบนนะครับ มันจะเชื่อมกันตรงนั้นแหละ แล้วก็เข้าโลตัสนี้เลย เนี่ยครับจุดที่เชื่อมโลตัสนะฮะ ซึ่งจะออกมาก็จะถึงสกายวอล์กที่อยู่ใต้สะพานนั่นเอง แล้วก็ไปต่อเลยฮะ ซึ่งก็เชื่อมเข้ากับสะพานหน้าเดอะมอลล์เนี่ยแหละครับ ซึ่งจะไปเชื่อมกับน้อมจิตเดอะมอลล์ และก็แฮปปี้แลนด์นั่นเองนะครับ เข้าตรงนี้แหละครับ เชื่อมกับสะพานลอยนะแล้วก็ไปโน่นแล้วครับ เห็นไหมครับ ตรงนู้นก็จะมีสกายวอล์กแล้ว ซึ่งตรงแฮปปี้แลนด์ก็จะมีศูนย์อาหารนะฮะ แล้วก็ร้านค้าขายของเยอะแยะมากมาย เขาเรียกว่าแฮปปี้แลนด์สตรีทนั่นเอง ก็มากินกันได้นะ อาหารอะไรนะฮะ นอกจากสตรีทก็ในห้างเดอะแฮปปี้แลนด์นะฮะมีของขายมากมายเลย และใกล้ๆกันก็เอ็นมาร์กนะก็คือน้อมจิตนั่นเอง ซึ่งของก็จะขายมากมายเลยนะ มีทั้งแฟชั่นและ เยอะแยะมากมายเลย นี่คือน้อมจิตนะฮะ ซึ่งโซนนี้ก็มาซื้อของกันได้เลยนะ เย็นสบายเลย ซึ่งโซนนี้ก็มีห้างหลายห้างเลยนะ ดังนั้นสกายวอล์กจึงสำคัญที่จะเชื่อมห้างต่างๆ เข้าด้วยกันนั่นเอง นี่เลยเราจะเห็นว่าสกายวอล์กจะมีโครงสร้างแล้วนะ หน้าเดอะมอลล์เนี่ย เชื่อมสองสะพานเลย ซึ่งตรงนี้ละจะเป็นทางเชื่อมนะฮะ นี่ ยาวอย่างนี้เลย แล้วก็เชื่อมเข้าสะพานนี้เลยครับ นี่ แล้วก็เชื่อมตรงนี้ไปสถานีบางกะปินะฮะเนี่ย ตรงนี้เลย แล้วก็เชื่อมจากตรงนี้เข้าห้างเดอะมอลล์นั่นเอง นี่ห้างเดอะมอลล์ครับ บ๊ายบาย